ห้งไวแห้งไว
สีแห้งไว้เปิดฝาปุ๊บแห้งเลย
ไม่ใช่นั่นแห้งไวไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นมึง
ตรงนี้ก็จะเป็น
เป็นของที่เราเคลียร์มาเพื่อจะถ่ายฝั่งนี้ให้ดูดีนะครับ
The Roommaker นะครับวันนี้มาแจกความสดใสและพูดเกี่ยวกับเรื่องของสีสันครับพี่
ครับ อ่าวันนี้มีสีมาให้เราใช้ฟรีอีกแล้วนะครับผมปกติเราดูคลิปใน
สุดยอดครับผมชอบมาก
Roommaker เนี่ยเห็นว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นคนที่กล้าใช้สี
ใช่ ใช่ครับ
คนส่วนใหญ่เวลาซื้อสีก็จะเป็นขาวเทาดำเทปเซฟ
อ่าเพ play safe play safe ไป
อ่า plain plain กลัวเสลออะไรเงี้ยแต่เราเนี่ยไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
อ่าใช่ ใช่ครับ
นะครับเพราะเราทาแก้ได้
<laughs> ไม่ใช่สิคือเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคนทั่วไปจะกลัวเพราะสีเนี่ยมันทาเป็นองค์ประกอบของผนังส่วนใหญ่แล้วเวลาแก้บางทีมันก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ
ครับ อ่า แต่จริงๆอ่ะถ้าคุณไปดู Pantone สีที่ขายอยู่จะเห็นว่าโอ้โหมันมีให้เลือกเป็นเรียกว่าเป็นพันๆหมื่นๆสีเลย
โอ้โหเยอะ ถูก แล้วเราก็ไม่เคยไปหยิบมาใช้ให้มันมีประโยชน์ใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่จริงๆมันอยู่ที่การเลือกใช้หรือคู่สีที่จะมาตัดมากกว่าว่าเราจะเลือกยังไงให้มันสวยแล้วก็ต้องการให้อารมณ์ของห้องนั้นเป็นห้องแบบไหนครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการ
อ่ะ ถูกต้องถูกต้อง ครับ
inspire เรื่องการใช้สีกัน
ใช่ครับก็คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย
ครับ
Dulux Easy Care Plus ตัวนี้นะครับ
ครับ ก็เป็นลักษณะเป็นสีแบบกึ่งยิงกึ่งผ่าน
ไม่ใช่สิไม่ใช่มันจะเป็นสีอะไรอมๆอ่าถูกต้องครับผม
กึ่งเงากึ่งด้าน อ่าดีขึ้นมาหน่อยจริงๆเราอยากแนะนำเป็นสีด้านพวกเนี้ยจะทาให้บ้านเนี่ยดูลักษณะที่ดูดีขึ้นมาแต่ว่าถ้าด้านซับเพียวๆเลยก็จะเลอะเทอะอีก
ครับ อ่าอ่าอ่าถูกต้อง อืม ถูกต้องครับ
เวลาเด็กแบบแค่ขี้มูกไปป้ายอะไรเงี้ยอ่าก็จะเป็นอย่างนี้เลยกึ่งเงากึ่งด้าน
อ่าอ่าครับผม ซึ่ง ครับซึ่งตัวนี้กึ่งเงากึ่งด้านก็จริงแต่มันก็จะมีพวกเทคโนโลยีต่างๆนะครับเจ้าตัว Easy Care Plus เนี่ยก็จะเป็นแบบเน้นการทำความสะอาดง่ายนะครับไม่มีสารระเหยหรือเรียกว่า
ครับ อ่า
low วี โอ ซี นั่นแหละนะครับแล้วก็คือคำว่าเช็ดล้างทำความสะอาดง่ายเนี่ยคราบอะไรกระเด็นไปโดนมันก็สามารถที่จะเช็ดล้างได้คราบแบบคราบอาหารคราบอะไรหรือแม้แต่บ้านที่มีเด็กแล้วเด็ก
ครับผม อ่า อ่า สำคัญเลย
วาดรูปขีดเขียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะเด็กเด็กกำลังโซนเขียนอะไรเงี้ยก็สามารถ
ใช่ครับเช็ดล้างได้อ่ะมาพูดถึงสองคู่สีที่เราเลือกมาก่อนในวันนี้
อ่าถ้าเกิดเราดูในตัว Design Perspective ที่เราทำนะครับตัวตัว
ครับ
สาม ดี เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะเป็นการที่ใช้สีเทาแล้วก็ตัดด้วยสีชมพูอันนั้นคือคือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
main idea แรกแต่พอเราได้มีโอกาสได้เห็นเฉดสีของ
ครับ
Dulux เนี่ย
อ่ะ
เราก็พยายามจะเลือกเฉดสีที่มันดูแตกต่างออกไปหรือเป็นสีพิเศษนั่นเอง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับสีแรกจะออกเป็นแนวออกชมพูหน่อย
อ่ะชมพูตุ่นตุ่นเทาเทา
อ่า ครับชื่อสามัญทางวิทยาศาสตร์ก็คือ
ครับผมจริงๆชื่อเนี้ยคือถ้าถ้า
ที่คุณท่องมาแต่เช้า
<laughs> สีเนี้ยก็เรียกว่า white lilac ก็ได้สีออกแบบอมอมม่วงม่วงชมพูชมพูขาวขาว
เป็นชมพูตุ่นๆหน่อยเรียกว่าเป็นสีชมพูที่ดูมีชาติตระกูลนิดนึงตัวนี้เราจะมาใช้กับทาฝ้าเพดานมันก็จะรู้สึกดูเย็นห้องดูเย็นสบายขึ้นอันนี้อาจจะเหมาะกับเวลาถ้าใช้กับห้องนอนหรือห้องอะไรที่อยากให้รู้สึก
ถูกต้อง อ่า ครับ
relax
ใช่ใช่
ผ่อนคลายเพราะว่าชื่อมันบอกแล้วว่าเป็น white อะไรนะ
white lilac ครับ พี่
white lilac ก็จะรู้สึก relax
อ่าใช่ผมโอเค
<laughs> ส่วนอีกคู่สีหนึ่งออกเทาๆหน่อยอันนี้ก็คือจะมาทาบริเวณห้องทั้งหมดที่ตัดกับสีชมพูนะครับ
ครับ อ่า นะฮะจริงๆสีเนี้ยมันจะชื่อว่า Tranquil Dawn จะแบบดูลึกลับลึกลับหน่อยคือตอนเนี้ยจริงๆสีเนี้ยเป็นสีแห่งปีของ Dulux เลยในปีสองพันยี่สิบสศูนย์
ก็จะเป็นสีเทาที่ drop break ลงมานะครับก็
ใช่ครับแล้วจะมีอมเขียวนิดนึงอมฟ้านิดนึง
ใช่ใช่มันจะมีมันจะมีการที่เขาหยอดคู่สีลงไปก็แต่ละมุมเราอาจจะดูสีมันต่างกันถ้ามันมืดมันอาจจะออกไปทางเขียวหน่อยถ้าโดนแสงมันอาจจะมีการกินน้ำเงินเข้ามานิดนึงนะครับผมแล้วก็ก็จะมาเบรก
ครับ ใช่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  อ่า ครับครับ อืม
ฝ้าเพดานที่เป็นสีชมพูแล้วก็
ครับ
combination ของมันมันจะอาจจะทำให้ห้องตรงนี้ดูสงบร่มเย็นแล้วก็สบายขึ้นเพราะฉะนั้นคู่สีพวกนี้บ่งบอกอยู่แล้วครับว่าอยากให้ห้องนี้อารมณ์ออกมาเป็นแบบไหน
อ่าอ่านะครับ เราก็ไม่ได้ไปแบบมั่วๆไปจิ้ม Pantone นะจริงๆมันมีตัวช่วยให้คุณผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์
ครับ
dulux dot co dot th นะแล้วเขาจะมีแบบเหมือนสีแห่งปีสีอะไรอย่างเงี้ยแนะนำอยู่
อันนี้เขาเขาเลือกมาแล้วถ้าบางทีคุณ
ถูกต้องครับ
no idea แล้วก็เกรงว่าเลือกมาแล้วทาอาจจะไม่เข้ากัน
อืม จะไม่เข้ากันอ่ะเขามีเขาเรียกว่า grouping ให้
ตามเขาไป
สองคู่สีเนี้ยอยู่ในหมวดที่เป็นแบบพักผ่อนสงบอะไรเงี้ยแต่มันจะมีสีแบบอ่าตื่นเต้นก็มีสีที่เป็นเสริมจินตนาการก็มีถูกต้อง
อ่า มีหลาย mood and tone นะครับอยู่ที่ความต้องการ
เราไม่ได้ใช้สี Dulux แค่เฉพาะโซนนี้เรายังมีโซนอื่นที่ทาไปแล้วนะครับก็
ครับ อ่า
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับพี่ไปครับ
ครับ จุดเด่นของห้องนั้นก็คือมันติดกับห้องนี้ไง
อ่าใช่ครับพี่
อืม
ครับมันก็จะเห็นช่องแสงของบ้าน
ใช่ใช่บ้านก็จะสว่างแล้วก็เป็นห้องนอนที่สามารถมองเชื่อมกับห้องนั่งเล่นได้นะครับผม
อ่า ครับผมซึ่งสีไม่ได้ใช้แค่เลือกสีให้มันมีลูกเล่นแต่เราสามารถทำลูกเล่นอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมครับอ่าพี่
ครับ อ่าอย่างเงี้ยเราเห็นวิธีการที่อย่างซุ้มโค้งเนี่ยจะมีการใช้สีที่ตัดกัน
ครับ
อ่าก็จะเห็นว่ามันจะออกเป็นสีออกชมพูส้มๆนะครับตัดแล้วก็ข้างในเว้นขาวไว้สีขาวเว้นเพื่ออะไรเพื่อเน้นให้ซุ้มเนี่ยฟอร์มมันดูมี
อ่า
volume มีพลังมากขึ้น
อ๋อโอเค
ถ้าเราทาเป็นสีเดียวกันมันก็จะไม่ได้เน้น
บางคนบอกว่าทำไมฉันใช้สีไม่เก่งฉันใช้สีไม่เก่งบางทีคุณแค่ใช้สีได้แล้วแต่คุณแค่พลาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้
ใช่ วิธีการแบ่งว่าจะทาจบยังไงอันนี้ก็สำคัญนะครับ
ใช่ อ่าครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะเริ่มเห็นห้องเต็มๆแล้วนะครับอ่า
อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวิธีการทาเราก็ไม่ควรจะทาไหลขึ้นไปคานเลย
ครับ อ๋อโอเค
ไม่งั้นมันก็จะจบไม่ได้ก็ปล่อยให้คานสีขาวเว้นไว้เนี่ยเห็นไหมเราจะเว้นคานสีขาวโดยรอบเป็นตัวตัดไว้ทาให้มันไปซุกเนี่ยอยู่ใต้คานก็จะเก็บงานได้เรียบร้อยกว่าจริงๆมันมีหลายทฤษฎีมันมีเจ็ดสิบ
อือฮึอือฮึ อ๋อโอเค
สามสิบมีหกสิบ
อ่า
สี่สิบหรือบางทีห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบก็ใช้ได้
ครับ
มันขึ้นอยู่กับบริบทแล้วก็องค์ประกอบของเฟอร์นิเจอร์ด้วยมันไม่ได้แค่เรื่องทาสีแล้วก็จบเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำบ้านเนี่ยบางทีอ่ะมันมีเห็นหลายคนละคิดมากพอทาสีเสร็จไม่ชอบเปลี่ยนเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นบางทีวางเฟอร์วางอะไรก่อนใส่ลงไปมันอาจจะสวยก็ได้
อืมอืม อืม อืมอืม ครับ อ่าถูกต้อง บริเวณห้องนั่งเล่นเนี่ยเราจะเลือกสีที่มันสนุกสนุกขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วไปพักผ่อนในห้องนอนเอา
ครับ อ่า
ใช้ไม่ไม่ควรใช้หลายสีปนกันคือในในพื้นที่เดียวกันที่มันเห็นเนาะเดี๋ยวเละนะครับแปลว่าสมมติอันเนี้ยใช้คุมโทนสีหนึ่ง
เดี๋ยวเละ อ่ามันก็จะเห็นมีแค่สองสีแค่นั้นเองอยู่
เปลี่ยนห้องก็ อ่าเปลี่ยนห้องก็เป็นอีกสีหนึ่งได้นะครับอ่านี่ก็เป็นไอเดียของเรานะครับที่เราเอามาฝากกันแล้วเดี๋ยวดูหลังจากทาเสร็จว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
ครับ โอเค
อ่าอย่าอย่าครับพี่เดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้เยอะ
อ่า นี่นี่นี่ที่เราเห็นนี่คือกิ้งไปแค่รอบเดียว
อ่า อ่านี่คือกิ้งไปรอบเดียวคือจริงๆในการทาสีนะครับก็จะทาประมาณสองรอบอยู่แล้ว
ครับ ใช่ผนังนี้เป็นผนังที่ skim ไปแล้ว
ใช่ครับ
มันก็จะทาได้ง่ายขึ้นก็คือ skim คือทำให้มันเรียบ
อ่า skim ก็คือ skim เป็นการฉาบบาง
ใช่
นะครับแล้วก็พอฉาบบางเสร็จเนี่ยเวลาเราทาสีลงไป
skim นี่คือ skim ไข่เต่า
อันนั้นปลากิมอันนั้นปลากิมนะครับผม
อ๋อนั่นปลากิม อ่า
ก็จะทำให้ผนังเนี่ยเรียบเนียน
เรียบครับ
นะครับอันนี้คือรอบเดียวนะสีขึ้นแล้วอันนี้คือสีขึ้นแล้ว
เนื้อสีหนา เนื้อสีหนาแล้วก็มีฟิลเตอร์
นะครับ ใช่
นะครับผมแล้วก็ทีนี้เวลาทาไปจะเห็นอย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามันจะมีการ
ครับ ยังไงครับพี่อ่า
เว้นจังหวะการตัดสีที่มันจบได้คืออันนี้คือเว้นคานไว้
อ๋อ ครับ
คานกับฝ้าก็เป็นแบบเดียวกันนะครับผมอ่าแนวคานฝั่งนี้เป็นยังไงแล้วก็ตัวฝ้าหลืบด้วย
อ่า ใช่ครับ
นะครับผมก็จะเป็นตัวจบ
อ่ะ องค์ประกอบของการใช้สีสองสีว่าคนยังไม่กล้าฉีกกรอบนะครับวันนี้เราก็มาแสดงตัวอย่างให้ดูแล้วก็จะมีตัวอย่างให้ดูหลายๆอย่าง
อืม อืม ครับ
ในเว็บไซต์ของ dulux dot co dot th
จริงๆสีมันยังไม่ทำให้ห้องนี้สวยหรอกมันต้องมีองค์ประกอบต่างๆที่มันจะทำให้ห้องนี้สมบูรณ์ด้วยแต่ว่าใน
ครับ ถูกต้องถูกต้องนะครับ ใช่ครับ
อี พี นี้เราอาจจะยังทำไม่ทันทาสีไปก่อนพอดีทางสปอนเซอร์เนี่ยเขาเร่งปิดคลิป
ใช่ครับ เอาเอาเป็นว่าเราจะได้รีบตัดและรีบออนให้คุณผู้ชมดู
อ่ะถ้าห้องเนี้ยวันหนึ่งมันเสร็จทำเสร็จขึ้นมาตามแบบในตอนนี้มี
อ่าฮะ ครับ
ทรี ดี ให้ดู
ใช่
แบบเสร็จตาม ทรี ดี เดี๋ยวเราค่อยเอามาให้ดูว่าเออมันออกมาเป็นยังไงแต่วันนี้อาจจะเน้นไปก่อนเรื่องอารมณ์ของสีห้องนี้
อ่าอ่าใช่ ถูกต้องครับ
ว่ามันออกมาแล้วเนี่ยโอเคมันสร้างให้อารมณ์ของห้องดูอ่อนโยน
ถูกต้องอ่อนโยนดูสงบ
ดู นุ่มนวลอ่าสบายครับ
นุ่มนวลนะครับก็เหมาะกับห้องนอนเพราะว่าก่อนหน้านี้เราพาไปดูห้องนั่งเล่นมาแล้วมันก็จะดูแบบสดใสร้อนแรงหน่อย
อ่า ครับ
นะครับก็สามารถดูแรงบันดาลใจเอาไปทำตามได้ผมมองว่ามันได้ไอเดียนะเพราะหลายคนบางที
อืม
พอเวลาทาสีอะสภาพมันจะเป็นแบบนี้ยังไม่ได้วางเฟอร์ไม่มีของตกแต่ง
ใช่ใช่แล้วจะตกใจกับสีตัวเองเฮ้ยมันสวยปะวะ
เฮ้ยตกลงมันสวยเริ่มไม่มั่นใจใช่ไหม
ใช่
อ่าตอนนี้ซึ่งพอเราทาเสร็จเราเป็นไงครับพี่
ไม่มั่นใจ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
อ่า
เรามีภาพรวมอยู่แล้วคือคือต้องบอกว่าเรามีการออกแบบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่ามีมีแบบมี ทรี ดี ให้ดูเพราะฉะนั้นมันช่วย
ครับ
confirm ว่าอ๋อองค์ประกอบที่จะจัดลงไปตามที่เราดีไซน์ไว้มันจะสวยแต่ถ้าบางทีคุณไม่มีแบบคุณแค่ทาเงี้ยช็อก
อ่า ใช่ครับ ถูก
ช็อกไปซื้อเฟอร์ซื้ออะไรมาลงก็อาจจะไม่เข้ากัน
อาจจะไม่เข้ากันอะไรเงี้ย
ครับแต่วันนี้ไม่ได้จบแค่นี้เดี๋ยว
ลอง
Roommaker มีแจกคู่สีด้วย
ใช่ครับเดี๋ยว Roommaker จะมีแจกคู่สีอื่นไปด้วยในในดีไซน์ในห้องนี้นะครับแล้วเราจะเปลี่ยนอารมณ์สีให้สองคู่สีแล้วกัน
ครับ ครับ อ่า ให้ดูให้ดูอารมณ์ซึ่งจริงๆจะบอกว่าการแจกคู่สีไม่ใช่เราคิดเองนะ
ใช่ครับ
เราไปก๊อปในเว็บเขามา
คุณไปดูต่อได้เลยและบางทีไม่ต้องมาดูเราอย่างเดียวเข้าไปดูในเว็บเขาคุณอาจจะได้ไอเดียว่าเฮ้ยเอาแบบนี้
อืม ครับ ครับ อ่า
เงี้ยเผลอๆก๊อปรูปนี้ไป
ครับ
สั่งสีกลับมาบ้านง่ายกว่าดูเราทั้งคลิปเยอะใช่ครับผมอ่ะ
อ่ามีเบอร์มีเบอร์ให้ด้วย พาดูไหมพาดูไหมถ้าดูในตรีบอ่า ทรี ดี ภาพสาม
ดี
ดี ขึ้นมาก็จะเห็นว่าฝั่งนี้เป็นหัวเตียง
ตรงนี้ ถูกต้องครับ
ก็อาจจะต้องมันต้องมี backing หัวเตียงออกมาแหละอ่าในดีไซน์ก็จะเป็นเหมือนระแนงเป็นลอนๆนะครับหมุนได้เลยหมุนได้เลยเรา
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว ใช่ใช่ ครับครับตรงนี้ก็จะเป็น
เป็นของที่เราเคลียร์มาเพื่อจะถ่ายฝั่งนี้ให้ดูดีนะครับมันก็จะ
อ่ะก็ไม่คือพอพอเราทาสีไปอ่ะพี่คนงานเขาอยากนอนเลยไงเขาก็เลยเอาเตียงเอาของอะไรมากอง
อ่าอยากนอน เพราะสีนี้ไม่มีกลิ่น
Low วี โอ ซี อะไรอย่างเงี้ย
เออจับได้เลย
จับได้เลยนะครับ
ครับ
เนี่ยมันไม่มีกลิ่นฉุนจริงๆจริงๆ
ไหนดมดิ อ่าเออใช่
อ่ะคือถ้าเอาจริงๆนะถ้าดมระยะเนี้ยคุณจะได้กลิ่นคล้ายๆดินน้ำมัน คุณทาห้องยิ่งเป็นสีภายในอย่างเงี้ยการใช้เลือกใช้สีที่ไม่มีกลิ่นฉุนนะ
ครับ
มันย่อมดีต่อคนในบ้านอยู่แล้ว
อืม
บางบ้านไม่ได้ทำแบบเราไม่ได้เป็นไซต์ก่อสร้างไงเป็นอะไรเป็นบ้านอยู่อาศัยแล้ว
เป็นบ้านมีเด็กมีหมาหมาเลียแล้วไปเลียหน้าเด็กโอ้โหอันตราย
โอ้โห ตรงนี้มองออกไปนะครับตรงนี้เป็นช่องแสง
ครับ
แล้วก็เป็นห้องนั่งเล่น
เป็นอ่าเป็น void double volume ที่เชื่อมต่อกันด้านล่างแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นด้วยครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวอาจจะมีแบบภาพเดี๋ยวในภาพจบมันจะเป็นม่านเป็นอะไรกั้นหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ ก็มาช่วยม่านก็มาช่วยทำให้พวกกรอบเฟรมที่มันดูแข็งๆเนี่ยดู soft ขึ้น
อืมอืม อืมอืมโอเค
อ่าฮะแล้วก็ห้องนอนด้วยต้องมีความเป็นส่วนตัว
อ่าฮะวันนี้นะครับ Roommaker ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกครั้งนะครับ
ครับ
Dulux Easy Care
ครับ
Plus ตัวนี้นะครับก่อนจากกันนะครับฝากคุณผู้ชมหน่อยนะครับว่าคงไม่เชยเกินไป
อ่า
ถ้าจะฝากคุณผู้ชมว่ากดไลค์และกดแชร์เพจเรานะครับอันนี้คือคุณไม่ต้องสนับสนุนอะไรเราไม่ต้องโอนตังมาให้เราคือคุณ
อ่าฮะ ครับ เอาด้วยขึ้นบัญชี
เอาเราไม่ได้สิ
ขึ้นบัญชี
บัญชียังไม่เอาแค่แค่นี้คุณกดไลค์กดแชร์แค่นี้ถือเป็นการสนับสนุนเราแล้ว
อ่า ครับ
นะครับเราก็จะพยายามหาคอนเทนต์หาเนื้อหาอะไรดีๆมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมนะครับ
ใช่ มีอะไรสงสัยถามมาในเพจ
ใช่ครับยินดีที่จะตอบ
ตอบช้าบ้างไม่เป็นไรเพราะว่า
ไม่เป็นไรแต่ตอบแน่
คนน้อย
เยอะแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะครับกับ Roommaker วันนี้สวัสดีครับ
ครับผม อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่งงนะไม่ผิดเนี่ยเขียวอือเลย เหนื่อยจริงๆคุยกับพี่อันอันนี้สีชมพู
เนี่ยโมอ่ะ
อ่าถูกแล้วนี่ไง